สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน กลับมาตั้งแต่เซ็นห้องการบ้านนำนางอ้นแล้ว แล้วก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย แม่น้อยก็เข้าครัว เฮ็ดขั่วซี้นหมู แล้วก็ซื้อเลือดมากินพี่น้อง แล้วก็ตำหมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ซื้อหมากส้มมากินนำพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันจ้า สบายดีเอฟซีสุผู้สุคน มาแต่ห้องการบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เซ็นหนังสือเอกสารเรียบร้อยหมด แล้วก็หิวข้าวหิวน้ำมาฮอดพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อนนะ กินมานั่งกินนะ เอา อ่ะ มา มาอ้นมากินข้าว
สบายดีจ้าป้าลุง
บ่หากระติบข้าวมาให้ นี่วางเทิงรถ เออ
แม่
แม่กินข้าวเด้อแม่ เอามาเกี้ยงให้ลูก มาแม่ ตำหมากแตง หัวให้หมู เลือด มาแม่อ้นกินก่อน
กินอิ่มแล้ว กิน
กินแล้วแล้ว ต้องเอาเออ มันจะเหี่ยวนะ มันจะเหี่ยว
มันจะสิชวนไปเก็บดักแด้เดี๋ยวนี้
ดักแด้บ่ ไปบ่เบิ่งก่อน
เจ้าสิไปไสเลย
ว่าจะเข้าสวรรค์มื้อนี้ อันเบิ่งก่อน
มันบ่ได้แดดพร้อม
เนาะ กินแล้วมันก็ไปเลยบ่จ๊ะ โอเค
ไปก็ลงคลิป
เอาเดียวก่อนเนาะ
ลงคลิปแล้วก่อนแล้วก็ไป
เดี๋ยวกินน้ำเย็นๆ เดี๋ยวกินกาแฟเย็นๆ เนาะ
ไปแวะซื้อกาแฟนะ
ห้างไหนวะที่ไหนแรกเนาะ จะอ้นแล้วคลิปลงแล้ว
นี่กำลังลงนี่ กำลังลงให้เอฟซีเบิ่งนี่แหละ
ลงให้เอฟซี
มุมกว้างแล้วแม่น้อย
โง่แท้เนาะ
จ้า เห็นหมด
เห็นหมดทุกคนเลยบัดนี้ อ้าว โอเค โอ้ คักเนาะ
อันบ่ไปแล้วก็สิหาไล่อันไปนอน พักสมองก่อนนะคะ
พักผ่อนแล้วนะจ๊ะ มื้ออื่นเขาจะไปเป็นอะไรจ๊ะ
บ่ เขาอยากไปมื้อนี้
เออ ไปคราวเดียวหนึ่งเนาะ มันบ่ได้ นี่หลังนี่ก็ว่า ลาที่นี่เนาะ
พอวันไปใส่เลย บอกเราอ่ะ อันให้อันนะ ตาหน้าบอกอัน พะวงพะบ้านทั้งนั้นเลยนะ เซ็นหับเอาเป็นลูกบ้าน ก็สิได้เซ็นออก
บอกเขาแล้ว อ่ะ มาครับ นายบ้านนะบอกของเราแล้ว
เอาให้พอวันพูดแล้ว ลงหน้าพูดแล้ว
นายบ้านทางเขาเห็นนะว่ะ
บอกแล้ว เขาแจ้งแล้ว
เออ
เขาบอกแล้ว
เมฆ เมฆมามังเขาเมฆ
มีแต่ให้บ้านเขาอันหับเอาลูกบ้าน หับเอาลูกบ้าน ทางนี้เซ็นออกอนุมัติให้
เราเว้าบ่
จังได้ ทางนั้นเซ็นหับเอาก่อน แต่ทางนั้นบ่ทันเซ็นหับเอาเลยยังบ่ทันละเซ็นออก
อืม
เพราะว่ามันสิเป็นคนตกหล่นเราอะ
นั่นเนาะ อืม แม่นล่ะ กระบาดมันนะ
เฮาก็บาปเฮานำนะ
โอ้โหแข่งกระบาดเนาะ มันให้คนเฮาเด้อคนเด้อ เฮานั่นอยู่ท่วมฮอดมือเฮาตายอ้นเฮาหาอยู่ใกล้กันนั่น
อ้าว แนวมันได้
ก็สิบอกซะ แม่นแต่ว่า ลูกหลานเนี่ยเขาก็เห็นเบิดเหลนเบิดหลานแล้วเออจ้ะ เขาอัน เขาบาปฝ่ายเดียวกันมันบ่ได้ บาปทั้งสองเหรอ มันนักกับคนเฮาไปแล้ว
เงียบแล้วบ้านเรือน
บ่ได้เศร้าบ่ได้มองเต้
บ่ได้ ดีใจได้ สบายสบาย
มันจังบ่ได้เว้าได้หยังเนาะ เลิกกันกันยังหักแพงกันคือเก่าก็ได้ดอกเนาะอ้นเป็นหมู่เป็นคู่กัน
พี่น้องกัน
เลยนะ
ซื่อ
เลิกกันกันเนาะ บ่แม่นสิว่ามาสร้างกันขี้เดียดกันบ่แม่นเด้ หักแพงกันคือเก่า
ต้องเอิ้นเฮาแม่บักเมฆซื่อๆก็ได้
เออแม่นล่ะ
ต่างคนต่างคนอยู่
เอิ้นแม่บักเมฆก็แล้วพ่อบักเมฆเจ้าก็บ่ฮ้องแล้ว
เฮาก็ยังเอิ้นพ่ออีโน่พ่ออีโน่
อืมแม่นล่ะ มีเมียใหม่เมียใหม่ก็ คบกันคือเก่าล่ะคนเฮา
เกี่ยวนะมัน
อืม
แต่ความสุขไปมันแล้วบัดนี้ โอเค
อืม อืมมันหนัก
ลูกก็อยู่นำข่อยเบิ่ง
เยอะเยอะเนาะ
แม่อ้อ ไปอุลา
ไปอยู่พ่อแม่และแม่มันน่ะแม่ มากินข้าวนะ เลยบอกเลยมา บ่บอกเลยบ่อ้น
น่า อันนั้นพ่อบ้านบอกให้เจ้านั่นไปเสนอพ่อบ้านทั้งคุณเด้อ ไปเสนอพ่อบ้านเซ็นหับเอา บ่ต้องทั้งนั้นเซ็นหับเอาก่อนแล้วเราจะเฮ็ดหนังสือให้ข่อยเซ็นออกได้
ว่า กินบ่ข้าวกินแล้วกินแล้วน้องไปเลย
ให้พ่อบ้านทั้งเจ้าเซ็นหับเอาปุ๊บ
กินบักหลากินเลย
ใบ 20,000 กีบหนึ่งดอก
เอา
ว่าจะได้เงินได้คำพูแล้ว ใบ20,000 กีบหนึ่งเฮ็ดนั่น
บ่ได้แพงดอก 20,000 ກີບບໍ?
อืม
ມັນຊິລົງຊິຫຼາຍເນາະ.
ແລ້ວກໍມາເຮັດຢູ່ນີ້ກໍໃບ 20,000 ກີບເປັນ 40. ຄົນລະບ້ານເດ້ ທາງນີ້ເຮົາເຊັນຂອງປະທັບຕາເດ້.
20,000 ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ ຖາມພໍ່ວັນຫັ້ນແຫຼະ. ຈະບອກແລ້ວໄດ້ບາດນີ້ໄດ້. ຫຍັງ
ບອກວ່າລາຍລະອຽດກັນແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ.
ມີແຕ່ຊຸມເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະບອກ ມັນຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ບອກຫຍັງລະໄດ້ບາດນີ້. ມັນບໍ່ຮູ້ແລ້ວກໍບອກເອົາ ເວົ້າເອົາຊຸມເຈົ້າ. ຖ້າມັນມານີ້ນະມາ.
ເອີ
ບໍ່ວົນລະໄດ້.
ເວັນໄດ້ມື້ຄືນ
ມື້ສຸດທ້າຍ.
ຜົວເມຍກັນໄດ້ບັດ.
ເຊັນລະເດ້ນີ້ ເຫຼືອແຕ່ແມ່ເຊັນ ແລ້ວກໍປະທັບຕາ ແລ້ວກໍຈົບແລ້ວ.
ຕົວແຕ່ຊ່າງເດັ່ນຢ້ານເນາະ ທີ່ຢ້ານນະເນາະ ກໍຕົວເອງແຫຼະ ລາວຊິພາໄປຫຍັງເນາະ ລາວກໍຮູ້ຢູ່. ອັນນັ້ນກໍເວົ້າເຂົາຢ້ານໃນຕານະ ໂພດເດ້.
ຄົນອື່ນ.
ຄັນຄົນອື່ນພໍຢ້ານຢູ່ ອັນເຂົາອົ້ນເນາະ ຄັນຄົນອື່ນ.
ໝາກໂຄກເປັນເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮັດເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແຕ່ມັນລາວບໍ່ຮູ້ດອກ ເປັນຫຍັງດອກ.
ເອົາແລ້ວ ມາຫຼິ້ນໝາກກ້ຽງແມ່ເຖົ້າ.
ແລ້ວມັນຢາກກິນ ແກມັນກິນໂລດນະ ມັນມັກແກມັນກິນໂລດນະ ມັນໝົດດອກ. ທຳໂລ 15,000 ກີບ ຖືກຫວານເດ້ ຖືກນຳ. ຊ່າງເດັ່ນຖືຂອງກິນມານຳ ຫໍ່ເຂົ້າມານຳເດ້.
ແນວມັນແຫຼະ.
ຊ່າງເດັ່ນ
ເຂົາຢ້ານ
ຂ້ອຍວ່າບໍ່ຕ້ອງຫໍ່ດອກ ຂ້ອຍວ່າ ດຽວຂ້ອຍຊິນັ້ນດອກ. ໂອ້ຍ ຊິລ້ຽງດອກເຂົ້າຊື່ໆ ມັນກິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ທັງຜົວບໍ່ໄປເປັນພະຍາດທັງເມຍເປັນນີ້ກໍໄດ້.
ໃຜ? ໃຜ?
ບ້ານນີ້ເປັນພະຍາດທັງເມຍ. ເຊັນ
ທາງຜົວ ລາວໃຫ້ເຊັນເອງລາວເນາະ ຄັນເນາະ.
ທາງເມຍນີ້ເດ້.
ຢ່າໄດ້ເຂົາຊີ້ໃຫ້ເຊັນເອງ.
ເຊັນຜິດບໍ່?
ໄອ້ຕາຊີ້ໃຫ້ເຊັນເອງເນາະ ອ້ນ. ຢ່າລາວແລ້ວ ລາວຊີ້ໃຫ້ເຊັນເອງລາວ.
ເຊັນແລ້ວກໍເຫຼືອລົບມາຈ້ຳຕາແລ້ວກໍຈົບນະ. ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າໄປເຮັດຕໍ່ໂລດ.
ເຊັນແຕ່ພັນກໍພໍແລ້ວ.
ເອີນະ ເອີນະ ນະ ຈົບກໍນະ.
ຕາຍທັງນີ້.
ເຮົາຈະໄດ້ພັນເລີຍ.
ເອີ ພັນມັນຂີ່ລົດຈັກເລີຍໄປໃຫ້
ແມ່ມັນກໍໄດ້ ແມ່ມາກໍໄດ້.
ໃຜກໍໄດ້ນະ.
ໃຜກໍໄດ້ຄົນໜຶ່ງ.
ຄົນດຽວ.
ພໍ່ກໍໄດ້ ແມ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ສອງຝ່າຍ.
ແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ ອ້ນເນາະ.
ແລ້ວກໍແລ້ວ. ເຮົາໄປຍື່ນພໍ່ບ້ານກໍຄືແລ້ວ ພໍ່ບ້ານກໍເຮັດໃບອັນນີ້ແຫຼະໃຫ້ເຮົາ.
ຄືຮັກສາໄວ້ເດີ
ປີໃຫ້ຄົນລະໃບ.
ໃບນະ ຮັກສາໄວ້.
ກັອບປີ້ໃຫ້ ເອີ ຮັກສາ.
ໂອ້ ນີ້ຕົວເກົ່າບໍ່ນີ້?
ອັນເກົ່າ.
นี่แหละมีตัวอันใหม่นี่อันเดียวแหละ
ทำไมอัน
เออ
มันเจ้าเงินเดียวแล้ว
เท่านั้น
แล้ว หมด หมดเท่าไหร่
พ่อบ้านว่ายังสิเฮ็ดสำมะโนครัวใหม่อยู่แล้วว่ะ
เอออันนี้บ่ได้สิเอาอีทองเก่าเลยจ้ะ พอดีได้ทองไว้มึงอ่ะ มึงได้เลย
ถ้าเฮ็ดเราว่าถ้าเฮ็ดสำมะโนครัวใหม่จังอัน เอาออกบัดเดียวก็ได้แล้วว่ะ
ถึงบ่ได้ จะถามบ่ว่า
แต่ว่าให้อัน
รอบก่อนเขาเอาออกบ่
ฮะ
บ่ไปเอาออก ไปเอาออกก่อนเนาะ
เฮ็ดหยัง
รอบก่อนบ่ได้เอาออกบ่
ไปเอาออกเราก่อน
บ่รอบก่อนไปเอาออกรอบนี้เอาออกเลย
ออกเลยบ่ได้จะเข้า
บ่ได้
ออกเลย
ออกแล้วก็แล้วเนาะ อย่างมันข้าง
ให้มันไปแจ้งเอาพ่อบ้านทางนั้นห้องหับไปก่อน
เออ เขาเฮ็ดอันนี้จังอันนี้ ข้างหลังกล่องเด้อพี่น้องเด้อสบายดีข้างหลังกล่อง
กินไหม
พ่อบ้านสนามไซหับเอาก่อน แล้วยังอันนี้เส้นออก
อืม ยังได้เลือดอยู่หมอแล้วซื้อเลือดถุงหนึ่ง 10,000
มันคืออยากกระดันเนาะ แข็ง
ผักบุ้งมันลดลง
ลาวเกียงไทย
15,000 กีบโลนึง
บ่ซื้อได้เนาะคือบ่ซื้อเอาไว้ได้เนาะ
พอซื้อเลย
หวานอยู่เลยเนาะ
หวานอยู่ไหนนี่นะครับ แล้วมันแกงตักล้นอยู่บ่วง
อันนี้เอา
นี่กินหลายหมากหมากแล้วเลย
เมฆตาเมา อันนี้ตาเมา โอ้ย เมาบ่เมาก็มึง
มีละตามมาละมิ่ง ออกมี
เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะอด หวานหน่อยเดียว
นั่นน่ะดีใจเย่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 เนาะ
มากินหมักส้ม เอาน้ำแล้วกินแน่ กินน้ำมาเลย ดีใจยังไม่เคย
เย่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 ไปเก็บนอนมาขวน
กินเลยทอง
นอนผีเสื้อ
แมน ไปเลยเนาะนี่เนาะแล้วเลย
ไปนะ
ต้นคูณครับบ่มีบ่
บ่มี
ต้นขี้เหล็ก
ไปเลยได้นี่แล้วเลยคลิปเจ้าน่ะ
แล้วดิ
มันจะมันต้นหยังต้นขี้เหล็กบ่
แล้วบ่ยัง
ต้นขี้เหล็ก
ก็จะบ่ยังอันนั้นแต่บ่ยากเลยเอารถเลย เออเอารถเว็บไปเอาก็ได้
ไปแม่ไปเป็นเครื่องขึ้นยาวอันเจ้าอยู่นั่นไม่เถ่าเจ้า
แล้วเลยหมวกเลย กันหนาเลยกันหนาเออนุ่งเสื้อแขนยาวเลยเด้อแล้วเลยก็ กินไว้ได้ น้ำแข็งมีอยู่ อืม เป็นยังไง
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ห้องท้องเพราะว่ากินยาหลายแล้ว
อืม อืมเนาะ
โอ้ย
เสร็จแล้ว เมฆน้อย เมฆน้อยเฮ็ด
สบายดี เอ้ย
อืม อืม เอากระติบเข่าเอามาแล้วก็สิจกให้เบาหน้าเพิ่นเนาะ
เอาเขา
เอามาบ่เข้ากะ
มาตี
เห็นถือแต่ปี
เอามาเอามาเอามาถึง
อยู่ในถุงแล้วเลย
เอา
สั่งเด่นอายเขาย่านไอ้ตาคู่กันย่าน
ญาติจมอยู่นะ
อืม
ญาติจะได้ของมาเส้นมาเส้นพยานคนหนึ่งคนหนึ่งคนนี้
อืม เลือดไปตักเอาอีกอ่ะ
จม ติดคุกติดตารางเลยให้ด่า
<laughs> โอ้ยมันก็สิให้
ประเด็นไปยังหรอ
อืม
ไม่ใช่ประเด็นเลยญาติมัน แล้ว
ก็เนี่ย
กระดาษไปบอกเอานะ
โอ้ยไปจะไปเฮ็ดโรงเรียนเนาะ ลำบากแล้ว เอาบ่เลือก นี่อยู่ในหม้อ
ครับผม
เอาก็ได้เอา เอาก็ได้อยู่ในหม้อก็มี มันนัดมากินข้าวบ่ พอซื้อแล้วมันเกลี้ยง
หวานเนอะ
หวานเลย นี่นะไปเอามันดักแด้ ถ่ายคลิปแล้วก็มา ไปถ่ายคลิปดักแด้
ใส่ใส่ถุงยางบ่
มันไม่ค่อยสุก เอาสวรรค์ก่อนเท่านั้น ไปลง ใส่ถุงยาง ตาเสือก่อน เสือเก่าๆก่อน ไปเอาดักแด้ก่อน แซ่บบ่
กินมาจังกินเป็นพวกสองบาท
เนาะ
เดี๋ยวก็
เป็นหยัง กินข้าวมันบ่จักแซ่บเนาะ
เดี๋ยวก็ขอกำลังนะ
นั่นแหละพอกิน กิน กินบ่พอบ่ข้าว กินมาเกลี้ยง นั่นน่ะกินบ่ มันก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ขวดนะเนาะ บ่มีหยังกับพักพักแล้วได้ เออเด็กกันนี่แหละ ได้เขาซื้อจังแหนม มา
ปี
ปิ้งไก่มาครับ กำหมดแล้ว
หอยหน้าบ้านประมาณ
หืม
หอยหน้าบ้าน
หอยหน้าบ้านนะ นี่น้ำมันตัว น้ำปิ้ง ก็ น้ำเย็นจักดี
เข้าเย็นแล้ว
นี่ อิ่มบ่ท้อง เอาอิ่มบ่เข่าฮะ แล้วก็แล้วกันไปเลิกลากันแล้วก็หักแพงกัน คือเก่าเนาะเฮ้ยเนาะคนเฮาเนาะมันจังดี เป็นศัตรูคู่อาฆาตอะไรจังใดเลิกลากันแล้วก็หักแพงกัน เบิ่งอ้นก็จะข้ออยู่เบิ่งอะเนาะเฮ้ย เว้าอยู่ร่วมกันมาดนก็ผัวเมีย แม่นดอกเวลาให้กันมันก็ซูนนั่นแหละ ต่างคนต่างอยู่
ตัดสินใจบ่ได้
ฮะ
ว่าตัดสินใจบ่ได้สองผัวเมียเขาไป
เออเฮาคิดแทนเขามันบ่ได้ดอก
คิดแค้นบ่ได้
สองผัวเมียเขาแหละ จากนั้นสิว่าแล้วเรื่อง มันเรื่องของคนสองคนเหมือน นี่แกะนะแม่นี่แกะกินไหม
มันหน่อยอยู่เพื่อนอยู่วะ
อืม
ซ่องก็ซ่องไปแล้วเด้อ
อันนั้นน่ะเรามาส่งให้อันนั้นน้ำ น่ะน้ำอีโมยเจ็ดซอง
น้องมันเด็กห้องไม่เนี่ย
อืมมากินมันหน่อยกิน
มันคอยแกะอันนั้นน่ะ ทำไมนั่งนัดกับตะวัน มันนอกจะกิน หวานอยู่ได้เนาะเด็ก หนักก็คือดีนะตอนเนาะ มาอันนั้นสิแวะซื้อให้ ได้ให้ลูกได้ไปซื้อให้
ยังบ่เท่บ่
ลูกก็อยากได้เงินไปอันนั้นอยู่เพิ่นจะเข้าไปเอาเงินก่อน
บ่เท่
ยืมเงินมันก่อน แล้วเด้อไอ้ตูน เงียบกิ๊บเลย มันใช้บ่ได้ดอกเอ้ยเอ้ยน้องฮะยอมแล้วค่อย เนาะ ว่าเออ วันจันทร์เดี๋ยวน้อยกูสิโอนให้ วันคาน เออ กูถ้าเอาเงินอยู่ วันพุธ เออ กูสิให้อยู่ดอก มึงอย่าทวง พฤหัส บ่มีเสียงตอบกลับ บ่มีเสียงตอบกลับ
ฝากพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า